ช่วงนี้นะคะไปดูบรรยากาศร้านขายชุดสังฆทานแล้วก็สังฆภัณฑ์นะคะเพื่อเป็นการต้อนรับในช่วงวันมาฆบูชาที่ใกล้จะมาถึงค่ะ ร้านสังฆภัณฑ์ในหาดใหญ่นำชุดสังฆทานและสังฆภัณฑ์ดอกไม้ธูปเทียนวางจำหน่ายหน้าร้านนะคะเพื่อเป็นการต้อนรับวันมาฆบูชาคาดการณ์ช่วงใกล้ถึงวันมาฆบูชายอดขายอาจจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศการซื้อขายสังฆภัณฑ์ในเขตพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัด songkhla ก่อนวันมาฆบูชาพบว่าพ่อค้าแม่ค้าร้านสังฆภัณฑ์นำชุดสังฆทานสังฆภัณฑ์ดอกไม้สดธูปเทียนและอื่นๆมาวางจำหน่ายหน้าร้านเตรียมไว้สำหรับให้ประชาชนมาเลือกซื้อเพื่อนำไปร่วมทำบุญถวายสังฆทานเนื่องในวันมาฆบูชา 24 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้จากการสอบถามพี่ราตรีพนักงานร้านเจ๊ป้อสังฆภัณฑ์บอกว่าปีนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงายอดขายลดลงกว่าทุกปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นผลมาจากปัญหาเศรษฐกิจทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อลดลงโดยสินค้าสังฆภัณฑ์ที่ประชาชนนิยมเลือกซื้อจะเป็นชุดสังฆทานธูปเทียนพวงมาลัยผ้าอาบน้ำฝนและอื่นๆที่จำเป็นส่วนราคาก็ยังคงปกติไม่มีการปรับขึ้นแต่อย่างใด
ด้านพี่สาธิการเจ้าของร้านสาเกาะเสือเปิดเผยนะครับว่ายอมรับว่าช่วงนี้การซื้อขายสังฆภัณฑ์ไม่คลึกคลื้นนะครับเนื่องจากมีหลายร้านที่เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าโดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาหาซื้อสิ่งของเครื่องใช้นำไปจัดเป็นชุดสังฆทานเองเพื่อนำไปทำบุญนอกจากนี้ที่ร้านก็ยังจำหน่ายดอกไม้สดพวงมาลัยและก็ดอกไม้อื่นๆที่ประชาชนนิยมเลือกซื้อไปไหว้พระและก็ทำบุญด้วยอย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าก่อนถึงวันมาฆบูชา 1-2 วันนี้นะครับบรรยากาศการซื้อขายในสังฆทานในร้านสังฆทานหลายๆแห่งจะคลึกครื้นประชาชนจะทยอยออกมาจับจ่ายเพื่อเตรียมทำบุญกันมากขึ้นครับ
ก็เรื่อยๆน้องแล้วแต่คนเขามาทำบุญเขาก็มาแวะที่ร้านอะไรแบบนี้ค่ะเพราะเรามีครบทุกอย่างค่ะ อ๋อไม่มีค่ะราคาเดิมมีแต่ลดให้อะไรแบบนี้ค่ะช่วยต้นทุน ค่ะถ้าว่าช่วงของไทยพุทธก็ช่วงนี้แหละค่ะเข้าพรรษา แล้วก็เดือน4เดือน5อันนี้พวกเนี่ยพวงมาลงมาลัยอะไรเนี่ยทำบุญโกดอะไรแบบนี้ค่ะพอเรามีทุกอย่างน่าจะปานกลางอ่ะน้องตามเศรษฐกิจของหาดใหญ่ด้วยค่ะของประเทศด้วยค่ะ ผ่านมาก็แล้วแต่นะปีก่อนๆนู้นแล้วแต่ก็ คนก็เยอะอยู่นะ ก็พวกสังฆทานธูปเทียน ถ้าว่าทำบุญส่วนอื่นก็พวกพวงมาลัยไปแฝนบัวแฝนอะไรเพราะทางศาสนาพุทธ เริ่มต้นที่150 150พวกนี้ก็200กว่าบาทราคามิตรภาพค่ะแล้วแต่มาดูได้เลยค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ
ก็เป็นปกติค่ะน้องไม่มีอะไรพิเศษขึ้นมาเลย แต่ว่าปีก่อนๆนู้นอาจจะดีกว่านี้ ขนาดโควิดนะโควิดยังขายดีกว่า ตอนโควิดอะค่ะ ตอนนี้หลังโควิดมาก็มันไม่มีมันไม่ได้ขายดีเลย ก็คิดว่าจะเพิ่มขึ้นสัก10-20% อาจจะเพิ่มขึ้นค่ะก็เป็นดอกไม้นะของพี่นะดอกไม้ไหว้พระแล้วก็เป็นดอกบัวแล้วก็เป็นธูปเทียนนิดนึงสังฆทานก็นิดนึงค่ะเพราะว่าเราจะเน้นดอกไม้มากกว่าสังฆทานค่ะ สังฆภัณฑ์นี่อาจจะขึ้นมานิดนึงค่ะประมาณ 10% ได้แต่ว่าดอกไม้ราคาเหมือนเดิมแต่ว่ามันอาจจะว่าเหมือนดอกบัวหรือว่ากุหลาบมันจะมีขึ้นลงตามภาวะ สภาพอากาศ 10% 20% ก็แล้วแต่ตามที่ว่าต้นทุนมาเราก็ต้องปรับขึ้นค่ะก็อยากถามว่าเมื่อไหร่เศรษฐกิจมันจะสะพัดมากกว่านี้ กระตุ้นเศรษฐกิจ เอาแบบที่แบบยั่งยืนนะไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บวาบ เอาแบบยั่งยืนดีกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ไม่ต้องแบบตุมตามแล้วก็หายไป